Hurricane มาตรงกลางพลิกจ่าย วางขึ้นหน้ามา เก็บได้แล้ว พลิกตัวมอง วาแย่งมา เวฟมองเวฟยัดขึ้นไปไม่ถึงต้นกล้า ต้นกล้าดักได้ลูกต้นกล้า กล้าไปหรือเปล่าต้นกล้าไปทางซ้าย เก่งมาเอาไปเก่งจะหลบ โดนเตะทิ้ง ขึ้นมาลูกนี้ จี้ก็มาเวฟมาตามช่วยอยู่ผ่านุไอ้นี่ เวฟมาซ้อนอีกที เปิดขึ้นมาต้นกล้า โอ้เดินดึงเลยลูกนี้ต้นกล้าออกไป Hurricane ทุ่มขึ้นมา เก่งเข้าไปดันออก ทุ่มขึ้นมา หน่วยนี่บวกโอ้เฟิร์สเข้าไปแม่นนะลูกนี้แม่นนะแม่นนะ แต่มันยังดูเก้งก้างแล้วแย่งมาได้แล้วขึ้นกลางวา พลิก วาโอ้ลูกนี้เหมือนลั่นแล้วโดนเตะสวน เก่งบังแย่งเฉยเลยตรงกลาง เก่งจะพลิก เก่งโอ้เก่งโดนตัด ต้นกล้าหลุดไป ต้นกล้าทำไงต้นกล้าแตะหลบ เอาเวฟจับลั่นลูกนี้ Hurricane วางขึ้นมาจับลูกนี้สวย แล้วพลิกไปเก่งเก่งเบียดแย่งมาเฉย เฟิร์สมองลูกนี้ให้เวฟ เวฟ แดงเล่นแดงเล่น แข่ง5 โมงรอบรอง ต้นกล้าเหมือนจะหลุดไปแล้วทำไงลูกนี้ มองอยู่ หลุดขึ้นมา Hurricane โอ้ลูกนี้ล้น โด่งขึ้นมาเวฟ เวฟถึงก่อนเวฟเวฟโอ้โดนจิ้มออกไป พาพลิกลูกนี้เจอเตชิน เตชินล็อก เตชินเตชินพาไปเตชินล็อก เก่งเก็บได้ลูกนี้เก่งจะแหวกโอ้ไม่ค่อยได้ ไป แดงเล่น ไปกล้าเล่น ยิงมุมแคบ ว่าจะตัดลูกนี้ออก ทุ่มเข้าไป ชุลมุนอยู่แล้วต้นกล้าเข้าไปแย่ง เวฟลูกนี้เวฟจักกระชากโดนดัก เวฟเจอจิ้ม เจอดันหลัง
เอาแฟมเร็ว
เฟิร์สเบียดอยู่เฟิร์สเบียดดี เก่งทุ่มลูกนี้ เวฟเก็บได้เวฟจะไปโดนชุลมุนอยู่ เวฟแหวก เวฟแหวกหลุดมา ต้นกล้าถึงต้นกล้าทำไงต้นกล้าก้มหลบหน่อยหนึ่งหลบโดนจิ้ม หลุดมาถึงเฟิร์สจับ เฟิร์สยัดลูกนี้ถึงเวฟไหมโอ้โหลั่นออกไปแล้ว ทุ่มทะลุไปให้วา วาล็อกลูกนี้ ต้นกล้าถึงต้นกล้าทางซ้ายล็อกหลบไปทีนึงปาดเข้าในลูกนี้ยังติด แล้วต้นกล้าบังอยู่ เวฟได้ลูกนี้เวฟจะพลิก ต้นกล้ายังไงต้นกล้า ยังไม่ผ่าน Hurricane ขึ้นมา Hurricane วางขึ้นมาติดเก่ง ให้ใครไม่รู้ แล้วเวฟจะแหวกก็ เสียบอลนะแต่เฟิร์สก็ยังเก็บได้แล้วเวฟโอ้พลิกลูกนี้ไม่ได้ เจอแย่งแล้วลูกนี้ล้นนะ วาขึ้นมาทางซ้าย วาผ่านเตชิน วาผ่านไปแล้ว เจอซ้อนยังผ่านแล้วจะเปิดลูกนี้เบาเตชินดักไว้ได้ เตชินบังอยู่เตะยัดอ้าวแล้ววายังได้มาอีกไหลมาวิวแต่งหนึ่งจังหวะซัดลูกนี้โอ้โห นาวินนะโด่งขึ้นมาแล้ว ลูกนี้เก่งจับไม่ดีเท่าไหร่ตามมาแย่งได้ เก่งมองอยู่เก่งตบให้วิว หลบโอ้ย ยังไม่8 ปีเลยนะคนนี้แล้ววาได้ไปวาเท้าซ้ายลูกนี้โอ้เจอเซฟ โอเค จบก่อนนะรุ่น57